รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก อาหารจีนแบบฉบับตะวันออกเฉียงเหนือ
ดูสวยงามยิ่งใหญ่
กาแฟน่านสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้วงสูตรเด็ดการทำกับดักชาวประมง
นี่ลุกเลยครับอันเนี้ย
นี่แหละที่โบราณเขาเรียกหนังหน้าไฟละ
โอ้โห
พบอะไรมีชิงช้าโดดเดี่ยว
มีชิงช้ามีทะเลมีของสวยงามครบเลยคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณนิรุตครับสวัสดีครับ
พี่เอ๋สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจาน
รอบโลกใบนี้ครับ
นี่รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับของอร่อยอร่อยและก็เรื่องราวสนุกสนุกรอบๆจานครับ
รอบๆโลกใบนี้ครับ
นี่คุณผู้ชมครับวันนี้น่าจะเป็นอาหารทะเลนะ
อาหารทะเลเราจะเริ่มต้นก็จะเค็มหน่อยคือเริ่มดื่มน้ำทะเล
คือ โอ้นึกน้ำทะเลเลยเหรอคือล้างปากล้างปากล้างคอก่อนประมาณนี้เกือบไปล้างไต
อ้าว ล้างท้องเลยไม่ใช่นะคุณหนูหนูคุณหนูหนูอย่าตามแบบลุงนะ
คุณลุงพูดเล่นนะครับ
<laughs> หรือปู่ก็ได้
นี่ไม่ได้แน่นอนคุณผู้ชมครับแต่ที่ได้แน่ๆวันนี้เราจะได้ความอร่อยครบครึ่งชั่วโมงเต็มกับสามเบรกรับรองว่าเจริญอาหารแน่นอนและช่วงท้ายๆคนที่ชอบรักการรับประทานหรือรักการทำกับข้าวนี่นะคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้เลยช่วงท้ายรายการไปกันเลยครับ
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบจาน อาหารจีนแบบฉบับตะวันออกเฉียงเหนือที่ไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่ประเทศจีนกับร้านไปเว่ยเจียวจือที่นี่เป็นร้านที่เสิร์ฟอาหารทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเราไปชิมพร้อมคุณเอและคุณนิรุตกันเลยดีกว่าครับ
ก่อนเลี้ยวขึ้นบันไดเราเจอ เขาแปะอะไรไว้เต็มนะอ่านไม่ออก
เขาแปะรางวัล
เต็มไปหมดคุณผู้ชมครับนี่เราอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งนี้จะอยู่ริมทะเลสวยๆเลยคุณผู้ชมครับ
ห้าคน อืม
อยู่ที่เมืองเมืองชื่อว่า
เอ่อฉินหวงเต่า
เป็นเมืองเก่าแก่หลายพันปีทีเดียวอุดมไปด้วยยอดฝีมือหลายเรื่องทีเดียวแล้วก็ยอดฝีมือหนึ่งแขนงคือการทำอาหารคุณผู้ชมครับวันนี้เราสั่งกับข้าวมาเยอะแยะทางร้านจัดแต่อาหารสุดยอดถูกใจคุณนิรุตทั้งนั้นเลย
อาหาร แต่อันนี้อะไรไม่ทราบเลยฟอยอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โห ควันขโมงควันขโมง
ระวังมือครับ ระวังมือครับระวังมือ
เออ
หน้าตาเหมือนปลาต้มเค็มอ่ะคุณผู้ชม เขาเข้าปลาตัวย่อมๆคุณผู้ชมลองดูฮะแบ่งเขาเป็นสองฝั่ง
ใช่
วางลงไปสวยงามทีเดียว เนื้ออร่อยมากคุณผู้ชมฮะมี <coughs> เขามีเผ็ดเผ็ดหน่อยๆคุณผู้ชมครับมีเผ็ดเผ็ดด้วยมีความกลมกล่อมเนื้อใช้ได้เขาเปื่อยพอดีอันนี้อร่อยเลย
หน่อยๆ เนื้อยังเนื้อยังแข็งๆอยู่อร่อย
ครับค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นร้านพื้นเมืองนะครับแต่ว่าความเป็นพื้นเมืองของเขามี
มาอีกแล้วเหรอนี่
แชมป์เต็ม
แชมป์
ฝาผนังไปหมดเลยคุณผู้ชมฮะ
พ่อครัวนี่แชมป์ห้าท่านเลยอ่ะ
ครับ เรามาชิมกันคุณผู้ชมรับรองได้คนไทย
เตะหมูสามชั้น
ตามมาชิมได้เลย อืออันนี้อร่อยเหาะนะ
อร่อยเหรอ
นุ่มเนียนเป็นพะโล้ที่ไม่หวาน
อืมข้าวเปล่าแล้วนี่มาถ้วยเดียวจบเลย
คุณผู้ชมถ้ามาทางภาคเหนือฝั่งปักกิ่งขึ้นมานะครับจะทานผักอยู่ สองสาม ชนิดเท่านั้นเองผักที่มีประโยชน์มากคือกะหล่ำปีแล้วก็เจ้า
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวนี่นะครับผัดกับ้กุ้ง
โอ เนี่ยนะ
พื้นถิ่นแถวนี้นะฮะรสชาติจะไปทางเผ็ด อันนี้เป็นกุ้ง
กุ้ง
ไก่
ไก่ไว้ก่อน
เห็ดนะครับเขาผัดกับใบชาใบชานี่นอกจากมาชงรับประทานกับน้ำเดือดๆแล้วเนี่ยมาใส่ในอาหารก็ไม่เลวทีเดียวนะ
ทานให้ดูเลยใบชา รสชาติก็ดีมากๆเลยมีหวานหวานใช่ไหมฮะแล้วพอทานกับตัวใบชาที่ขมเนี่ย
อืม อืม อืม
พอดีกันเลยกลมกล่อมมาก
อืม แพะเขาจะมีกลิ่นของเขาคุณผู้ชมครับกลิ่นที่ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวหน่อยคนรักการรับประทานแพะนี่ชอบเลย
แพะ เหมือน เหมือนเขาตุ๋นมา
เอาเหรอ
แล้วก็เอาทางด้านหนังเนี่ยไปจี่
ผมนึกว่า โอ้ครับ
ให้หนังกรอบอร่อยเหาะ
จริงนะ
ไม่มีกลิ่นเลย
อืม
เห็นไหม
อืม
หนังกรอบทานไปนึกว่าทานเนื้อตุ๋น
มีนิดหน่อย
นะ
มีนิดหน่อยนะผมไม่ได้ทานบ่อยๆจะมีนิดหน่อย
ผมไม่ได้กิน
ขออนุญาตหั่น
อืม
ดูว่า
จับไว้ให้
อันดับแรกคือต้องใช้แรงเยอะไหมถ้าแรงไม่เยอะแสดงว่าใช้ได้เพราะว่า
ไม่เยอะ โอ้โหดังกรอบ
ตัวการทำขาหมูแล้วให้หนังเขาดูสวยงามเป็นวุ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงดูสภาพดูครบเครื่องนี้ค่อนข้างจะต้องพิถีพิถันมาก
อืม มาก
ผ่าไปกลืนน้ำลายไปขอโทษครับ
เอือกเอือก
โหดูน่ารับประทานมากนะครับ
เอือกเอือก หอมอันนี้ผมตัดสินได้เลยเนี่ย
ครับว่า
ขาหมูต้องหอมงี้แล้วอร่อยแน่นอน
อืม
ดูดูสวยงามยิ่งใหญ่
เค็ม เค็ม หอมเนียน
แต่เนียนนุ่ม
นะครับเนียนนุ่มแล้วก็มีความเค็มไม่มีความหวานตามเหมือนกับขาหมูบ้านเรานี่คือประสบการณ์ในร้านที่มีรางวัลเต็มบันไดไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับนะ ชื่อร้านว่า
ไปเว่ยเจียวจี
สุดยอดคุณผู้ชมครับอาหารแล้วก็พ่อครัวเรียกว่าบรรยากาศเป็นกันเองมากนะฮะเนื่องจากว่ามากๆนะฮะ
มากๆ
ถ้าผ่านมาทางนี้ลองแวะมาทานดูครับแต่ถ้ามาไม่ถูกมากับทัวร์เราสิครับ
เชิญเลยครับ
ช่วงหน้าชิมกาแฟแห่งความภาคภูมิใจของชาวน่านกับเอราบิก้า